ครับคุณผู้ชมครับนี่ ตีสี่ นะ ตีสี่กว่าสำหรับการที่จะให้ทุกคนขึ้นมาทำความดีเพื่อที่จะ นำ เรียกว่าอาหารสดนะครับเป็นผัดซีอิ๊วไปฝากคนที่น้ำท่วมนะครับ เพราะนั้นนี่คือปฏิบัติการที่ทำความดีที่พวกเรา จะต้องจารึกและจะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งเคยมีหลายๆคนหลายๆท่าน มาช่วยกันทำความดีแล้วก็ที่นี่สำนักสงฆ์วัดซับอิจิก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ให้พวกเราได้มา ทำความดีกันแล้วก็มีทั้งแม่ชีทั้งพระสงฆ์ทั้งเณร ทั้งแม่ขาวมาช่วยกันทำความดีกันเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วเราก็ไปบริจาคกันอีกนะครับไปดู
ฮะ ตั้ง ทำอีกพี่
มาดูซิว่านิ่มยังยัง นี่คือห่อแรก สำหรับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ อันนี้คือห่อแรกที่เราจะ เอาส่งไปให้กับผู้ที่ประสบภัยนะครับอืม ครับ เหลือ ก็เดี๋ยว นี้ไปก่อน พันผัก
มันแย่งกันอ่ะ พี่ไว้กับไอ้
นี่คือห่อสุดท้าย นี่ครับห่อสุดท้ายอันนี้คือห่อสุดท้าย
เย้
อ่า
เย้
นี่คือห่อสุดท้ายแล้วครับไปเลย อันนี้ก็คือ พระช่วยบ้านนะครับแต่บ้านมีซองกฐินก็อย่าลืม ไม่ได้หรอก ไม่ต้องเข้าไปเลยเนี่ยใส่น้ำกับหลวงพ่ออยู่เนี่ยเดี๋ยวแม็กมาทางนี้ ฮัลโหล อันนี้คุณผู้ชมครับ รถเล็กมาไม่ได้ตอนนี้ขบวนยันขบวนก็ขบวนขบวนยานวโลกำลังจะไปบริจาคครับน้ำเต็มสองข้างทางเลยครับวันนี้ทริปนี้รู้สึกว่า มีหลายคนไม่ได้เข้ามาเพราะว่ามันต้อง ผ่าด่านน้ำหนูไม่ต้องมาเลย ไม่ได้เลยเข้าไปลงเข้าไม่ได้เลยอ่ะถ้าเข้ามาจมจม ใส่ชุดรอแล้วไอ้ฟาร์มไปไหนวะเนี่ย คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับนี่ทีมงานครับไปไม่ได้ครับต้องต้องกินไก่ <laughs> จะเอาข้าวไปแจกเขาครับต้องนั่งกินไก่
อยู่วัชระคอนโดวิวสุขาภิบาลห้าซอยเจ็ดสิบหกครับน้ำท่วมทั้งหมดยี่สิบสามวันนะฮะก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามา ขอบคุณ mmaxtv หลวงพ่อด้วยครับ <laughs> นะครับอุตส่าห์มาจากโน่นสระบุรีนะครับมาดับอยู่ตรงคอสะพานใช่ไหมฮะมันจะมีนี่น้ำแห้งงงไหมล่ะฮะตรงตรงคอนโดทั้งหมดแห้งหมดเลย ตรงทาวน์เฮาส์อ่ะ ตรงจมน้ำ ครับ หลวงพ่อมาจากสระบุรีเลยนะเนี่ย
คนประสานไปก็ยังไม่ออกมารับของเลย
หมดยัง อันนู้นถามหมดยัง
ก็มาจมก็บ่ตกประสานกันพวกของมาก็มาลู่เอาจ้ะเนี่ย
ครับ
ก็ลูกศิษย์เราอยู่แถวนี้เยอะถ้าเขาโดนแต่เขาจะตายเขาโดน บุญเลิศ
เออ
นามสกุลนาสวนอ่ะ
นี่หลังจากที่เราไปบริจาคให้มาแล้วครับ สายไหมยังน้ำท่วมอยู่นะฮะ รถรถมาก็ลำบากนะฮะ แล้วก็จะมี นะฮะ มีคนออกมารอรับก็พอสม เขาเรียกว่ามีคนออกมารับเป็นตัวแทนในการที่จะออกมารับ สิ่งของนะฮะ มีหลายคนก็อาจจะโวยวายว่าไม่ได้รับของมั่งของ แต่ทีนี้เราต้องจัดให้มันเป็นระบบมิฉะนั้นแล้วอ่ะมันจะไม่ถึงทุกคนนะครับ ต้องมีผู้นำต้องมีคนที่ขอมานะครับถึงจะจัดการให้โอเคนะครับ